รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว กลับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของคนธรรมดาที่จะมาขอท้ารบกับดวงดาว ในวันนี้นักร้องจากทางบ้านจะเป็นใคร จะมาถล่มดวงดาวได้ไหม ไปชมกันเลย
นักร้องคนต่อไปเป็นอดีตนักมวยหญิงมาพบกับน้องอ้อมครับ แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะชื่อนางสาวพัชมนลือสิริค่ะชื่อเล่นชื่อว่าน้องออมค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นนักร้องค่ะ
เป็นทั้งนักศึกษาเป็นทั้งนักร้องนะครับเรียนอะไรอยู่ครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังเรียนอยู่ระดับปริญญาตรีค่ะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
คณะ
คณะบัญชีค่ะ
โอ้เคยบอกว่าเป็นนักมวยมาก่อนยังไงคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าพอดีที่บ้านอ้อมเปิดค่ายมวยค่ะจุดเริ่มต้นนี่คือมาจากน้องชายอ้อมก่อนน้องชายอ้อมเป็นนักมวยคือแม่อยากให้ออกกำลังกายค่ะเพราะว่าน้องเป็นโรคหืดหอบคราวนี้คือน้องชายอ้อมเขาเป็นคนชอบการต่อยมวยใช่ก็เลยเลือกออกกำลังกายนะคะเลือกไปซ้อมมวยก็คือไปซ้อมกับค่ายแถวๆบ้านก่อนแต่ก่อนยังไม่มีค่ายอะค่ะ
กีฬามวย เห็นบอกว่าต่อยจริงเลย
ต่อยจริงค่ะ
ต่อยมากี่ครั้ง
ต่อยมาทั้งหมดห้าครั้งค่ะ
อ่าชนะเท่าไหร่
ชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งครั้งค่ะ
โอ้โหแล้วก็พอซ้อมหนักๆเข้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเห็นบอกว่าที่ต้องหยุดต่อยมวย
ที่ที่ต้องหยุดต่อยมวยใช่ไหมคะเพราะคือตอนแรกอะแม่แม่แม่ไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามอยู่แล้วแต่คืออ้อมอยากลองคือชอบด้วยอะไรอย่างงี้คือร้องเพลงอย่างเดียวมันมันมันยังไม่เพียงพออะคือแม่ก็สนับสนุนนะคะสนับสนุนร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าไม่ไม่สนับสนุนต่อยมวยตั้งแต่แรกแต่ว่า
อ๋ออ๋อหมายความว่าไม่สนับสนุนต่อยมวย
ใช่ ใช่แต่ว่าเราอยากลองไงเพราะเราเห็นน้องเราเห็นน้องทำมาก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยลองดูเสร็จแล้วมันเกิดอุบัติเหตุตอนขึ้นชกครั้งสุดท้ายค่ะเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครั้งที่ห้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือทางทางฝั่งตรงข้ามทางคู่ต่อสู้เราอะค่ะคือเขาเขาจะปล่อยอาวุธออกมาแล้วคือเราจะหลบแล้วคราวนี้คือเราพลาดเราพลาดเสร็จแล้วเราเอาขาลงแล้วเท้ามันพลิก แล้วคราวนี้ก็ใช่เท้าพลิกแล้วก็คือเอ็นเอ็นตรงตรงนิ้วโป้งอะค่ะมันก็มันก็หลุดอะ ครั้งนั้นก็คือแพ้ก็คือยุติไปแพ้น็อกไปอะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นก็คือแม่ก็เลยโอเคเอาดีทางด้านร้องเพลงดีกว่าลูกอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วหนูเคยได้รับอุบัติเหตุไหมแบบว่าดั้งหักมั่งตาแตกอะไรไหม
<laughs> ไม่ไม่เคยค่ะ
โอ้เก่ง
แล้วน้องชายยังต่อยอยู่ไหมลูก
เนาะตอนนี้น้องชายเป็นนักมวยเยาวชนทีมชาติแล้วค่ะ
ว้า
โอ้โห เวทีมวยขึ้นเวทีมวยกับเวทีร้องเพลงรู้ความรู้สึกต่างกันไหมลูก
ต่างกันค่ะ
ได้ยังไง
ถ้าถ้าเวทีมวยนี่คือเราเราเราต้องเราต้องระวังเราต้องระวังคู่ต่อสู้แล้วก็เอาจริงๆเลยคือเรากลัวเจ็บไงเรากลัวเจ็บอยู่แล้วมัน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 คือยิ่งโตมันก็ยิ่งต่อยหนักต่อยเจ็บกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าร้องเพลงเราก็เราก็กังวลแค่แบบเอ้ยเราจะร้องถูกไหมเราจะร้องผิดหรือเปล่าเสียงเราจะเป็นยังไงเสียงพร้อมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็จะต่างกันนิดนึงค่ะ
แล้วถ้าชกมวยนี่ต้องดูจุดอ่อนไหม
ต้องดูนะต้องดู
ร้องเพลงอะต้องดูจุดอ่อนคู่ต่อสู้ไหม
ร้องเพลงต้องดูไหมอ้อมว่า อ้อมว่าไม่ต้องร้องเพลงมันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับจุดอ่อนคู่ต่อสู้มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าใช่ค่ะ
ตัวเราเอง ต้องหาให้เจอว่าจุดอ่อนเราคืออะไรแล้วต้องปรับปรุง
ใช่ถูกถูกต้องค่ะ
มวยเนี่ยจุดไหนที่อันตรายอะลูกที่แบบชกแล้ว
อืม
จุดไหนที่อันตรายใช่ไหมคะ
อันตราย เออ
น่าจะเป็นตรงช่วงตรงช่วงตรงช่วงก้านคอตรงเนี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็ตรงช่วงหน้าศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทัดดอกไม้ทัดดอกไม้
อืม
ทัดมาลา
ค่ะ
ดอกไม้ทัดดอกไม้
ทำไมคะ
ก็ถ้าโดนเข้าไปมันก็นิ่งกันศอกเสิร์กอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าศอกเข้าไปก็น่า
ถ้า เออใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แต่มวยบางคนก็มันก็มีจุดอ่อนไม่เหมือนกันบาง
กลัวเหมือนกัน
อืม
คนก็ท้องเปาะบางคน
ใช่
ท้องเปาะ
ก็หน้าเปาะบาง
ใช่
ใช่ค่ะ
คนก็หน้าแตกง่ายบางคนหลายอย่าง
แล้วนี่หันหลังให้กับวงการมวยมาตลอดเลยหรือเปล่า
ก็คือชกมวยเนี่ยคือเลิกเลยแต่ว่าคือก็ยังวนเวียนอยู่ก็คือ คุณแม่เปลี่ยนให้มาเป็นแสดงโชว์รำมวยไทยแทนเพราะว่าช่วงหลังๆนี่คือมันไม่ไม่ค่อยมีนักมวยคนไหนเวทีไหนที่แบบ
รำดีๆรำถูกต้อง
ใช่ถูกต้องค่ะก็เลยให้เราสืบสาน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีรำแล้วมีแปลงท่าแปลงอะไรกันเต็มไปหมดแล้วไม่ใช่แบบดั้งเดิมถ้าอย่างนั้นไหนๆมาแล้วรำมวยให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาเลยลูกมาเลยโชว์
ค่ะ
เอาแบบเดิมๆเปล่า
หน่อยเลยกลางเวที ว้าว อันนี้ให้ดูสั้นๆก่อน
ค่ะ
การไหว้ครูสมัยโบราณแน่นอนเรานึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนเรามาตั้งแต่โบราณโบราณแต่ในขณะเดียวกันหารู้ไหมว่านั่นคือการยืดเส้นยืดสาย หรือ warm up ในสมัยโบราณนั่นเองเอาล่ะครับชมความสามารถทางด้านนี้ไปแล้วเดี๋ยวต้องมาชมความสามารถทางด้านการร้องเพลงกันอ้าวมาดูวงล้อแจ้งเกิดดีกว่าว่าน้องจะได้แข่งกับใครนะครับพร้อมแล้ววงล้อหมุนเลยครับ วันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
สุสานคนช้ำค่ะ
น้องแอร์ล่ะคะ
แอร์ขอมากับเพลงเต้นๆละกันค่ะผีเสื้อราตรีค่ะ
โอ้ โหใครจะเป็นฝ่ายชนะมาฟังน้องอ้อมก่อนกับสุสานคนช้ำครับ
วันนี้เห็นทีสนุกแน่ เมื่อสองสาวร่างเล็กอย่างคุณอ้อมและคุณแอร์ต้องมาปะทะกัน จะสนุกขนาดไหน อดใจรอช่วงหน้าครับ
ลงไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า ว่าคือวันฉัน